หมดไปแล้วเนี่ยวิธีการรักษาเราสามารถจะให้ฮอร์โมนทดแทนได้ไหมคะในสำหรับผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้วนะคะ
ครับในอดีตเนี่ยนะฮะเราใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนทดแทนนะครับในการรักษาโรคกระดูกพรุน แต่ในระยะหลังๆเนี่ยมีการศึกษาว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยก็มีผลทำให้เกิดมะเร็งนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมนะครับหรือเป็นมะเร็งของทาง ระบบมดลูกนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในระยะหลังๆเราก็ใช้ฮอร์โมนลดลงนะฮะ
อืม
แต่ในปัจจุบันเนี่ย เราใช้ไอ้ยาตัวอื่นนะฮะซึ่งมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างดีกว่าและไม่เป็นผลทำให้เกิดมะเร็งนะครับ
อืมค่ะ
ฟังดูก็น่ากลัวนะคะเป็นภัยเงียบเหมือนที่คุณหมอลักษณ์ได้บอกตั้งแต่ช่วงต้นรายการจริงๆเสี่ยงทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็เสี่ยงทั้งคุณผู้ชายต้องบอกว่าคุณผู้หญิงอาจจะเสี่ยงในจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าถึงสี่เท่านะคะช่วงนี้นะคะได้ทำความรู้จักแล้วก็ได้รู้นะคะว่าสาเหตุของการเกิดโรคกระดูกพรุนนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรช่วงหน้าค่ะอย่าเพิ่งเสียใจนะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของวิธีการรักษาเห็นเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่าเรามีในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆรวมถึงวิธีการตรวจสอบแล้วก็การป้องกันง่ายๆนะคะรวมถึงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจยังอยากจะสอบถามปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพวันนี้อาจจะคุยในเรื่องของโรคกระดูกพรุนแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาสุขภาพในเรื่องราวของโรคอื่นๆสามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ขอคำแนะนำเบื้องต้นกับเราได้เลยค่ะที่หมายเลขด้านล่างนะคะศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ถึง สี่สาม ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
พบแพทย์หน้าจอ
เคยถามตัวเองไหมว่ามีอะไรอยู่ในน้ำที่เราดื่ม และน้ำที่ดื่มนั้นดีที่สุดแล้วหรือยัง มีหลายเมืองในประเทศฝรั่งเศสและเกาหลีที่มีชื่อเสียงว่าเป็นหมู่บ้านคนอายุยืน เมื่อนักวิทยาศาสตร์และแพทย์ได้ทำการศึกษาวิจัย เพื่อค้นหาว่าเคล็ดลับนั้นเกิดจากอะไร ก็ได้พบว่าเป็นผลมาจากน้ำที่พวกเขาดื่มนั่นเอง น้ำอัลคาไลน์จากเครื่อง เค วาย เค เป็นน้ำที่มีโมเลกุลเล็ก อุดมไปด้วยแร่ธาตุและออกซิเจน ซึ่งช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น เสริมสร้างพลังงานและภูมิคุ้มกัน ต้านสารอนุมูลอิสระได้ดี และขับสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คือน้ำอัลคาไลน์เนี่ยจะเป็นน้ำที่มีประจุลบอยู่นะครับ แล้วก็มันมีประโยชน์ในแง่ของการ ต้านอนุมูลอิสระ
ท่านสามารถหาน้ำดื่มจากเครื่อง เค วาย เค Alkaline ซึ่งมียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลีและอเมริกา โทรมาหาเราที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แค่เปลี่ยนน้ำชีวิตก็เปลี่ยน
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยที่เกิดจากมีกรดมากเกินไปใช้อาโมจินเยลอาโมจินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนบริเวณกลางอกอันเนื่องมาจากการไหลย้อนของกรดในกระเพาะอาหารอาโมจินเยลผลิตโดยบริษัทมิลลิเมตจำกัด
ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ ก่อให้เกิดเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพมากมาย เอ็ม อาร์ ไอ เป็นหนึ่งในเครื่องมือสุดยอดเทคโนโลยี ซึ่งมีคุณประโยชน์มากมายต่อวงการแพทย์ ทำให้สามารถตรวจพบโรคต่างๆได้เร็วขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้น เอ็ม อาร์ ไอ เป็นเทคโนโลยีความก้าวหน้าใหม่ล่าสุดในปัจจุบัน ที่ใช้หลักการของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และคลื่นวิทยุทำให้ได้ภาพอวัยวะภายใน ที่มีความคมชัด สามารถแยกเนื้อเยื่อของร่างกายที่ปกติและที่ผิดปกติได้ จากประสบการณ์กว่า สิบ ปี ของบริษัทประชาชื่น Imaging Center จำกัด มีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งในการให้บริการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ด้วยเครื่องที่มีคุณภาพสูง พบกับศูนย์ เอ็ม อาร์ ไอ ประชาชื่น Imaging Center ได้ทั้ง แปด สาขา หรือสนใจรายละเอียดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ปรึกษาและสอบถามได้ที่บริษัทประชาชื่น Imaging Center Group โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม เก้า สี่ หก หก เจ็ด ศูนย์ หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อาร์ ไอ ไทยแลนด์ ดอท คอม
พบแพทย์หน้าจอ ช่วงสนทนาหน้าจอ ช่วงที่สองสนับสนุนโดย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค อันดับหนึ่งในเกาหลีและอเมริกา สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง
อาโมจินเยลผลิตโดยบริษัทมิลลิเมตจำกัด
ยาขมเม็ดตรานกเป็ดน้ำ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ทานง่ายไม่มวนท้อง โทร ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หก นิตยสาร Health Channel นิตยสารสำหรับคุณและครอบครัว สนใจสมัครสมาชิก โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์
เรากลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงของสนทนาหน้าจอช่วงที่สองนะคะเริ่มต้นกันมาตั้งแต่ต้นรายการนะคะวันนี้เราคุยกันในเรื่องของภัยเงียบนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคกระดูกพรุนแล้วก็ยังคุยอยู่กับคุณหมอบรรเทิงนะคะเรามาสอบถามกันต่อค่ะในเรื่องของการวินิจฉัยนะคะทางการแพทย์เนี่ยเราจะตรวจหาโรคกระดูกพรุนได้อย่างไรคะท่านอาจารย์
ครับวิธีการตรวจหาโรคกระดูกพรุนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เอ็กซเรย์นะครับเอ็กซเรย์ธรรมดาก่อนนะครับ ในในรายที่เราคิดว่าน่าจะเป็นโรคกระดูกพรุน นี้เราดูเนี่ยเมื่อเห็นว่าเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยกระดูกมันบาง แต่การเอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ยไม่ได้เป็นการวินิจฉัยนะครับการวินิจฉัยเนี่ยที่แน่นอนก็คือจะต้องทำการวัดมวลกระดูกนะครับการวัดความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องที่เราเรียกว่า เด็กซ่า นะเป็นเอ็กซเรย์ซึ่งเป็นตู้คล้ายๆเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยซึ่งถ้าหากว่าความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยวัดออกมาแล้วเนี่ย ลดลงเนี่ยลบ สองจุดห้า นะครับ น้อยกว่าลบ สองจุดห้า เราจะถึงจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับ
ค่ะ
แล้ว
แต่ว่าในทั่วๆไปที่ชาวบ้านในปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าคุณต่ายจะยิงคำถามนี้หรือเปล่านะฮะที่เราไปวัดกันไม่ว่าจะวัดตรงข้อมือตามข้อเท้านะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นวัดโดยใช้อัลตราซาวด์นะครับ
หรือว่าข้อเท้าใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นการวัดคล้ายๆเป็นการสกรีนนะครับเป็นการตรวจเบื้องต้นแต่ไม่สามารถจะนำมาใช้เป็นการวินิจฉัยได้นะครับ
และอย่างการวินิจฉัยด้วยเครื่องที่ท่านบอกว่าแม่นยำแล้วก็เที่ยงตรงเนี่ยนะคะเราควรจะเริ่มตรวจวัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ครับ อันนี้เนี่ยเราเราถือว่าในคนไข้ซึ่งจะต้องผ่านการตรวจเด็กซ่าเนี่ยเราใช้ปัจจัยเสี่ยงมาในการที่จะส่งคนไข้นะครับ เราจะไม่ตรวจคนไข้ทั่วไปเป็นการสกรีนนะครับเพราะว่าเป็นเราใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับประมาณ สองพัน กว่าบาท
ค่ะ
ผู้ที่จะเข้าไปตรวจเอ็กซ่าได้เนี่ยจะต้องมีปัจจัยเสี่ยงนะครับเช่นอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าหนึ่งมีบิดามารดานะครับ มี มีประวัติว่ากระดูกหักนะครับ แล้วก็เป็นท่านเนี่ยอยู่ในวัยเกินห้าสิบปีนะครับ
ค่ะ
หรือในผู้ชายซึ่งอายุเกินหกสิบห้าปีนะครับและมีประวัติความเสี่ยงอย่างที่ผมเรียนแล้วสิบข้อนะครับอันนี้เราก็ถึงจะส่งตรวจนะครับ
ค่ะทีนี้เครื่องเด็กซ่านี่สามารถตรวจได้ในทุกโรงพยาบาลไหมคะ
ในปัจจุบันยังมีไม่ครบทุกโรงพยาบาลนะครับยังมีเป็นบางแห่งนะครับกับในศูนย์ทั้งหลายนะโรงพยาบาลศูนย์น่าจะมีทุกแห่งนะครับในกรุงเทพก็จะมีประมาณสิบกว่าแห่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่าใช้จ่ายในการตรวจตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ
ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทครับ
ค่ะ ทีนี้ส่วนของกระดูกที่จะตรวจตรงนี้ค่ะเป็นกระดูกส่วนไหนคะเพราะว่าเห็นส่วนใหญ่จะเป็นกระดูกหักสะโพกเราจะตรวจที่ไหนคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าเด็กซ่าเนี่ยเวลาที่เราตรวจเนี่ยเราจะตรวจตรงตำแหน่งที่กระดูกสันหลังนะครับกับกระดูกสะโพกเราจะวัดความหนาแน่นของกระดูกทั้งสองส่วนนี้เท่านั้นนะฮะเราจะไม่วัดตรงกระดูกกระดูกข้อเท้านะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นแสดงว่าที่ที่เขาตรวจกันทั่วๆไปตรวจโดยใช้อัลตราซาวด์จะตรวจตามข้อเท้าก็ผลก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือ
เชื่อเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เราทางการแพทย์เราไม่ให้ความเชื่อถืออันด้านนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ใช้นั่นส่วนใหญ่จะใช้เป็นการตรวจเพื่อสกรีนเท่านั้นเองนะครับเป็นการตรวจทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ผลการตรวจมันจะมีคะแนนใช่ไหมคะอย่างที่อาจารย์ว่าจะเป็นลบหนึ่งลบสอง
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันมีความหมายแตกต่างกันยังไงไหมคะว่าเมื่อไหร่ถึงจะรักษา
ครับ ตาม ดับเบิลยู เอช โอ นะฮะองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขากำหนดว่ากระดูกเนี่ยคือความหนาแน่นของกระดูกที่เทียบ ลบเนี่ยเราเทียบจากกระดูกคนปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่อายุประมาณยี่สิบปีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออายุที่สูงขึ้นเนี่ยความหนาแน่นของกระดูกที่ลดลงเนี่ยถ้าหากว่าลดตามความเบี่ยงเบนเนี่ย ลบไปถึงประมาณลบหนึ่งถึงลบ สองจุดห้า เนี่ยเราเรียกภาวะกระดูกบางนะครับภาวะกระดูกบางเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ ยังไม่พรุนใช่ไหมคะ
ยังไม่พรุนครับนะฮะ
ค่ะเย่
ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับแต่ว่าเราสามารถจะรักษาได้
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเกิดภาวะกระดูกพรุนแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มให้ยาที่จะรักษานะครับเพื่อป้องกันกระดูกหักนะครับ
คราวนี้มาถามในเรื่องแนวทางการรักษากันบ้าง
ค่ะ
เราแบ่งออกเป็นกี่ทางเลือกสำหรับผู้ป่วยคะ
แนวทางการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยครับมันขึ้นกับภาวะของคนไข้นะครับถ้าหากว่าคนไข้เนี่ยอยู่ในภาวะกระดูกบางนะครับ แพทย์เนี่ยก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยออกกำลังกายนะครับทานอาหารที่มีแคลเซียมนะครับบางคนเนี่ยอาจจะใช้ฮอร์โมนเสริมนะครับ
ค่ะ
ฮอร์โมนที่ว่าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเอสโตรเจนแต่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ นะส่วนในคนไข้ซึ่ง เป็นโรคกระดูกพรุนแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามักจะให้ยาซึ่งไปต้านการสลายกระดูกกับเพิ่มการเก็บเนื้อกระดูกนะครับ นะฮะ ส่วนถ้าหากว่าบางคนเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องใช้ฮอร์โมนนะฮะเราก็มียาที่เราเรียกว่าเป็นสกัดมาจากสารพวกพาราไทรอยด์ฮอร์โมนนะฮะอันนี้จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
มียาหลายอย่างครับที่เราใช้ นะครับ
ค่ะทีนี้การรักษาการใช้ยาตรงนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานแค่ไหนคะเพราะว่ากระดูกพรุนมันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะจะต้องทานยาไปตลอดหรือเปล่าคะ
ครับ ครับในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ยาเนี่ยถ้าหากว่าเรา ลดการสลายของกระดูกกับการเพิ่มการสะสมของกระดูกเนี่ย
ค่ะ
เราจะให้ยาคนไข้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ
อืม
แล้วเราก็จะทำการวัดมวลกระดูกอีกทีหนึ่งวัดความหนาแน่นของกระดูกนะครับ
ด้วยด้วยเครื่องเด็กซ่านี่ใช่ไหมคะ
ด้วยเครื่องเด็กซ่าครับนะติดตามวัดคือเราจะไม่วัดทุกปีนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของความหนาแน่นของกระดูกเนี่ย
ค่ะ
การตรวจทุกปีก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ครับ
อืมค่ะ
นี่คือวิธีและก็แนวทางในการรักษา มีนวัตกรรมใหม่ๆ ปัจจุบันสำหรับการรักษาโรคกระดูกพรุนไหมคะ
ครับในในรายซึ่ง เกิดภาวะกระดูกพรุนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้ยานะครับยาซึ่งก็มีหลากหลายนะครับซึ่งแพทย์จะเป็นผู้ตัดสินว่ายาแต่ละอย่างเนี่ยเหมาะสมกับคนไข้ไหมนะครับ
อืมค่ะ
ถ้าหากว่าเวลาเราใช้ยาไปแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมีการติดตามคนไข้นะครับ เช่นบางรายเนี่ยอาจจะต้องได้รับการเจาะเลือดดูว่ามีการ สลายของกระดูกอยู่หรือเปล่า เวลาทานยาแล้วเนี่ยการสลายของกระดูกเนี่ยลดลงไหมนะครับหรือการเพิ่มกระดูกเนี่ย ต่อเนื่องหรือเปล่ามีจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยานะครับ ส่วนยาอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นยาซึ่งเกี่ยวกับฮอร์โมนอย่างที่เรียนแล้วนะครับ
ค่ะ
ในรายซึ่งกระดูกหักแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหานะครับ
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะกระดูกสะโพกหักนะครับการรักษาก็จะมีการผ่าตัดนะครับ
อืมค่ะ
ปัจจุบันก็มีการผ่าตัดเปลี่ยนหัวกระดูกเทียม
อืมค่ะ
นะครับการยึดโลหะนะครับในกระดูกสันหลังเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะให้คนไข้เนี่ยนอนพักเป็นเวลานานๆจนกว่ากระดูกจะติด
ค่ะ
แต่บางรายเนี่ยนอนมากๆก็มีภาวะแทรกซ้อนตามมานะครับเช่นโรคปอดบวม
ค่ะ อืม
มีแผลกดทับนะครับ
ค่ะ
คนไข้มักจะเสียชีวิตนะครับจากภาวะโรคพวกนี้
อืม
เราก็มีการผ่าตัดกระดูกสันหลังนะครับโดยการดามโลหะ ในระยะประมาณสิบปีหลังเนี่ย ทางการแพทย์เรามีนวัตกรรมใหม่ ที่จะรักษาพวกกระดูกกระดูกสันหลังหัก
ค่ะ
ที่เกิดจากภาวะกระดูกพรุนหรือว่ามะเร็งกระดูกนะครับ
ค่ะ
โดยการฉีดซีเมนต์เสริมกระดูกเข้าไปนะฮะ
อืมเอาไปทดแทนกระดูกเดิม
เข้าไปในตัวกระดูกครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนไข้ที่ได้รับการฉีดเนี่ยก็จะมีอาการ หายปวดเกือบจะทันทีนะครับภายในวันหรือสองวันนะครับแล้วก็ลุกขึ้นเดินได้นะครับ
อืม ค่ะ
ฟังจากท่านอาจารย์ แนะนำโรคให้เราได้รู้จักกับโรคกระดูกพรุนมากยิ่งขึ้นได้ฟังในเรื่องของแนวทางการรักษาจริงๆคือไม่ใช่โรคของผู้ที่ อายุมากก็จะเป็นมันเหมือนกับเป็นการสะสมหรือว่าการใช้กระดูกของเราไปเรื่อยๆหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับคือจริงๆถ้าหากว่าเราจะป้องกันภาวะกระดูกพรุนเนี่ยเราสามารถจะป้องกันได้แต่แต่เกิดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยตั้งตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราสามารถจะสะสมแคลเซียมในกระดูกนะครับ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสูงสุดเนี่ย อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับเราให้อายุ สามสิบ ปีเนี่ยเป็นสูงสุดเวลาที่เราวัดมวลกระดูกนะครับ
ค่ะ แสดงว่าเป็นช่วงที่มีกระดูกแข็งแรงมากที่สุดหรือเปล่าคะช่วงอายุ
ใช่ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ใช่ครับนะฮะ
อืมค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเราฝากธนาคารเก็บเงินไว้นะครับเมื่อเต็มจำนวนแล้วเนี่ยมันไม่เพิ่มแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถอนมาใช้นะครับถอนมาใช้เรื่อยๆในรายซึ่งเป็นผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนเราก็จะใช้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนมาช่วย
ค่ะ อืม
การสลายของกระดูกก็จะประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
ค่ะ
จนเกิดภาวะกระดูกพรุน นะครับทีนี้บางรายเนี่ยเราอาจจะสงสัยว่าเมื่อเกิดกระดูกพรุนแล้วเนี่ยหรือว่าเวลาที่เรา ทานแคลเซียมเข้าไปแล้วมันไม่เก็บสะสมในกระดูกแล้วเราจะไปทานทำไมนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาที่ถามกัน การที่เราทานแคลเซียมในวัยสูงอายุเนี่ยก็เพื่อที่จะไปทดแทนแคลเซียมที่เราใช้ประจำวันนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเบิกออกมาจากกระดูกเอามาใช้นะครับ
ค่ะ อืมเบิกจากธนาคารมาใช้
ครับ
ค่ะ
ธนาคารกระดูกนะครับมาใช้นะครับอันนี้เพื่อป้องกันภาวะกระดูกพรุนนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในวัยที่เลยช่วงเวลาสะสมกระดูกมาแล้ว
ครับ
หนูหนูรู้สึกเสียวยังไงไม่รู้ค่ะสมมติว่าเลยช่วงระยะเวลาแล้วหนูสามารถไปตรวจได้ไหมคะว่าหนูสะสมกระดูกเอาไว้เยอะขนาดไหนเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องป้องกันแบบไหนยังไงควรไหมคะอาจารย์
ก็ไม่ไม่จำเป็นหรอกครับเพราะว่าการสะสมนี่ก็คือการสะสมไปเรื่อยๆ